ทุกคน ดูกลุ่มนี้ค่ะ มีแต่ดอกอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ขอใช้มีดตัดแล้วกัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศตามล่าหาเห็ดนางฟ้าหรือว่าเห็ดนางรมฤดูร้อนนะคะ เห็ดนางฟ้าฤดูร้อนค่ะ หลังจากที่ป้าอ้นไปสำรวจขอนหมานขอนซับที่ป้าอ้นเคยเก็บทุกๆปีนะคะ แต่เขาก็ไม่ออกให้เลยค่ะสำรวจเป็น10 รอบเลยนะคะป้าอ้นก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ค่ะ แล้วก็มาเจอขอนใหม่นะคะ แต่ก็ว่ามาไม่ทันอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ สภาพเขาไปหมดแล้วนะคะ กลุ่มนี้ก็โดนเจ้าถิ่นกินไปแล้ว แต่ก็ยังโชคดีที่ ยังได้ ดอกหนึ่งนะคะ แต่ว่า ข้างใต้นี้เขายัง ใช้ได้ไหมเอ่ย จะมีทากข้างล่างไหมเนาะไม่ได้ใส่ โอ้เขาขึ้นราแล้วค่ะทุกคนอุ้ยได้แค่บางดอกนะคะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าค่ะ คือเขาเริ่มขึ้นราแล้วนะคะ แต่สองดอกนี้ยังสวยอยู่ค่ะ เอาค่ะ เอาเป็นขวัญถุงแค่นี้ก่อนนะคะ ไปค่ะทุกคนไปต่อยังไงเพื่อนๆก็ช่วยส่งกำลังใจให้ป้าอ้นหาเห็ดได้หมานๆด้วยนะคะ และแล้วป้าอ้นก็ตามหาจนเจอนะคะทุกคน เดี๋ยว จะให้ดูยังไงดีเนาะนี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่เก็บกันเลยค่ะ มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อย่ามัวแต่ดีใจหลายนะ ต้องรีบเก็บก่อนที่เจ้าถิ่นจะมานะคะ หุ้ยหนอนก็ไม่มีด้วยค่ะ เพราะว่าเจ้าถิ่นเขาเริ่มคลืบคลานมาแล้วนะคะ ป้าอ้นเห็นเจ้าถิ่นอยู่ข้างใต้ เอานี้ให้เจ้าถิ่นก่อนนะ ปิดสายตาของเขาไว้ ให้เขาเปลี่ยนทิศทาง เอาค่ะ ตัดช่อตัดดอกที่ขี้เหร่ขี้เหร่ออกแล้ว แล้วก็มาดึงช่อที่สวยงามต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ โหดึงออกง่ายค่ะ เดี๋ยว ดูค่ะ อ่อนสวย เดี๋ยวนะ คือแอบเห็นทากอยู่ข้างใต้ โหข้าวเหนียวค่ะ ก็เลย กลัวจะช้อนไปเจอทากแล้วก็ กระโดด <laughs> สะดุ้ง เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆคนดูจะตกกระจายไปด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคน เจอทาก โอ้ยดอกนี้เขาพิการแล้วอะ วันนี้ลมเย็นสบายนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นดึงมาวางแล้วค่อยตัดขาดีกว่าค่ะ เอามีดก็หล่น ดึงวางตรงนี้เนาะ แล้วก็มือก็บังกล้องอีกเนาะ เพราะว่าตัดขายากค่ะ ข้าวเหนียว นี่ดึงอันนี้มาทั้งช่อเลยนะคะ พอตั้งใจจะดึงทั้งช่อก็ดึงไม่ได้อีกค่ะ โอ้ยเนาะ งั้นก็ตัดเอาตรงนี้แล้วกันเลยนะคะ โอ้ยจะตัว อะไรนะ ตะขาบ นี่ตัดแบบนี้เลยง่ายกว่า โอ้ยทำไมไม่ตัดตั้งแต่เริ่มแรกล่ะป้าอ้น จะได้ไม่ต้องกองไว้ นี่ค่ะ เอ๊ะวันนี้จะหมานอีกไหมน้อนี่ มือบังกล้องมาบ่อยแล้วนะคะ เปลี่ยนมุมกล้องดูบ้าง ส่วนตอมันก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเจ้าถิ่นก็มากินต่อจากป้าอ้นค่ะ เพราะว่าเขาคลืบคลานมาอยู่ใต้ขอนนะคะ เพราะว่าเขาหลบแสงแดดค่ะ ให้แต่อากาศเย็นกว่านี้หน่อยค่ะ เขามาเต็มพรึบเลยค่ะ โอ้อันนี้อ่อนสวยมาก เนี่ยอุตส่าห์บอกว่า เปลี่ยนมุมกล้องให้เพื่อนๆได้เห็นเห็ดสวยๆ ก็ยังมาบังอยู่ดี เธอเอ่ยก็มันสนอมทำอะไรก็ไม่คือนะคะ เปลี่ยนจากเขมรเป็นไทยให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน สวยงาม ป๊อดทุกคน ดูกลุ่มนี้ค่ะ มีแต่ดอกอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดอกอ่อนๆเจ้าถิ่นก็ชอบนะคะป้าอ้นเขี่ยเจ้าถิ่นออกบ้างแล้วนะคะ ว่าแล้วเราก็ไม่รอช้าค่ะ เพราะว่าเริ่มจะมืดแล้วนะคะป้าอ้นเดินไกลมากค่ะ จะดึงดอกที่มีตำหนิทิ้ง วันนี้ <laughs> ช่อนี้เก็บแบบสวยเลือกได้ นี่โอเค เขาไม่เป็นช่อเขาเป็นดอกดอกเขาเป็นดอกดอก ดึงออกมาก่อนเลยนะโอ้ยนั่นไงเจอทากแล้วทากเขาแอบอยู่ข้างใต้ค่ะ นี่ป้าอ้นก็เลยใส่ถุงมือก่อน เก็บมือซ้ายไม่ค่อยถนัด จับกล้องมือซ้ายก็ไม่ถนัด ก็ อย่ารำคาญกันนะทุกคน โห ความรู้สึก เวลาโดนเห็ดเขานุ่มๆ ก็ยังผวาว่าเขาเป็นทากหรือว่าเป็นเห็ด แต่ก็เป็นเห็ดนะคะ นี่ค่ะ เขาไม่ได้เป็นช่อเหมือนกลุ่มที่แล้วค่ะ เขาออกทีละดอกแบบนี้ค่ะ แบบนี้ กินซุกี้นะทุกคนเอ้ย นี่ค่ะ ขอใช้มีดตัดละกัน ดอกเขาขาวสะอาดสวยงามมากเลยค่ะ ระวังมือด้วยนะ ตัดเห็ดว่ายากแล้ว ตั้งกล้องยากกว่านะคะ โอเค ได้ละ อันนี้ได้มาทั้งช่ออยู่ ความจริงเป็นเศษเปลือกไม้นะคะ ไม่ใช่เศษดิน เอาไปล้างน้ำก็หลุดออกง่ายอยู่นะคะ เคาะไม่ออก อุ้ย เจอทากบะเก็บเลยค่ะ ป้าอ้นเขี่ยลงข้างล่างแล้ว เขาเป็นทากป่าค่ะ เขาเลยตัวใหญ่กว่าทากที่กินผักในสวนนะคะ คือถ้าเป็นภาษาเดนิสก็จะเรียกว่า skovsnegle ถ้าทากที่ โอ้ย เจออีกแล้วค่ะ ถ้าทากที่กินผักคือ dræbersnegle ค่ะ ที่ชอบอยู่ในสวนนะ โอ้ หลบอยู่ใต้ขอนนี้อ่อนสวยเอาไปด้วยค่ะ กลุ่มสุดท้ายละ ตรงนี้ให้เจ้าถิ่นเข้าไปนะคะ โห ได้ต้มขาไก่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้มขาไก่ให้ลุงดีกว่าค่ะ ว่าเย็นนี้มีกับข้าวแล้ว นี่ค่ะทุกคน กลุ่มนี้ดีต่อใจมากค่ะ ไม่มีหนอนเลยนะคะ ไม่มีหนอนเจาะเลยนะคะ แถมดอกยังอ่อนๆด้วยค่ะ ส่วนสำหรับกลุ่มนี้นะคะ ดอกใหญ่สวยค่ะ แต่ว่าบางดอกเขามีหนอนเจาะ ป้าอ้นก็ทิ้งไปบางส่วนนะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ